สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวธนูลัคนาธนูนะราศีธนูนะครับขอให้ตั้งต้นที่ลัคนาก่อนนะครับทุกคลิปนะครับไม่ว่าจะดูจากคลิปใดก็ตามของช่องโดขอให้ตั้งที่ลัคนาก่อนเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog พีอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์หรือแม้กระทั่งการรีวิวไพ่เนาะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอีกสำรับหนึ่งนะครับที่จะให้กับทุกท่านเนาะเดี๋ยวหาเวลาว่างให้นะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันทั้งสองช่องทางในส่วนของความรักก็ต้องบอกว่านะครับไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับอาจจะเป็น vice versa เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าเอาไปจัดตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะครับในเรื่องของชีวิตคู่เนาะเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตพอนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้งสองช่องทางเลย สำหรับคนมีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะมาดูเฟสแรกเฟสหลังโดยจะทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดนะครับ อ่ะรอยต่อก่อนเนาะรอยต่อสำหรับคนมีคู่นี่ก็ต้องบอกว่า passion ในเรื่องความรักลด มากนะครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีคุณแม่หรือเอ่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะที่พยายาม handle ในความสัมพันธ์มากเกินไป โดยยังไม่ให้น้ำหนักในเรื่องของบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเนาะ บางคู่ต่อให้จะเป็น long distance relationship แต่มันเหมือนกับว่าอยู่ห่างกันแล้วกลับดีแต่อยู่ใกล้กันแล้วอาจจะไม่ดี <laughs> คือเหมือนแทบจะหยุมหัวกันตลอดเวลาเลยนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าเบื่อเหมือนกันกับ ปัญหา บ้าบอคอแตกต้องใช้คำนี้เลยว่าบ้าบอคอแตกมากนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ คนที่ acting ผู้หญิงอะ ค่อนข้าง control ในความสัมพันธ์หรือเป็นการที่ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แบบ เอาแต่ใจอยากให้คนรักเป็นในแบบที่ต้องการ มาก มากมากเลยอืม ทำให้เขาเบื่อ เออทำให้บุคคลหนึ่งเบื่อซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวธนูเองด้วยที่รู้สึกเบื่อในความเอาแต่ใจ แล้วบางทีชวนทะเลาะด้วยนะอาจต้องบอกก่อนเลยว่ามีการชวนทะเลาะด้วยนะครับ ภาพรวมในช่วง สามเดือนนี้เนาะเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนกับว่า อ่านหน้าไพ่แล้วดูแบบหืม อยากโสดเพราะความหึงหวงอ่ะเออพูดคำนี้ก็คือไม่ผิดนะอยากโสดเพราะความหึงหวงอ่ะอืม เพราะอะไรมันเหมือนกับว่า พยายามปลีกวิเวกนะพยายามไม่เอาใจไว้เยอะละแต่มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ตามมาคือมันเหมือนกับว่า เราอะรู้สึกว่าอยากเลิกเออ ในคู่บางคู่อะมันเหมือนอารมณ์เหมือนอยากเลิกเลยแต่ว่าที่เขายังไม่ไปอะมันเหมือนกับเขาผูกพันในบางอย่างเนาะเออแต่มันเหมือนอยากให้เวลากันมากขึ้น อืมอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีมากขึ้นด้วยซ้ำ ในบางคู่เนาะแต่ถ้าเหมือนเคลียร์กันไม่ได้และยัง control กันอยู่เรื่อยๆซึ่งถามว่ายังเห็นว่าอยู่เรื่อยๆใช่ไหมจากหน้าไพ่เห็นว่าอยู่ยังคุมกันอยู่เรื่อยๆก็เลยมีความรู้สึกว่าบางคู่อาจจะมีการที่เปราะบางมากๆเลยในความสัมพันธ์นะครับในช่วงตุลาคมก็ต้องบอกว่าอืมมันยังเอื้ออาศัยกันอยู่ เนาะ อาศัยกันอยู่ นะครับยังพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่ยังมอบไมตรีสิ่งดีๆให้กันอยู่แต่ต้องบอกก่อนว่าบางคนในความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่เอื่อยๆเนาะเอื่อยๆไปรู้สึกว่าบางทีปล่อยเบอร์ด้วยหรือเป็นการที่บางทีอ่ะอาจจะเป็นพวกช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยวันสำคัญสำคัญอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้ามีเวลาเขาถึงจะมาให้ซึ่งมันน้อยมาก ต้องใช้คำว่าน้อยมากเลยจนบางครั้งก็เผลอหลงอารมณ์กับคนรักไปด้วยเหมือนกันนะครับแต่ในการอาจจะเป็นการที่เบาๆอ่ะเออ พูดเบาๆหรือพูดเหน็บพูดอะไรบางอย่างให้รู้สึกได้นะครับแต่ถามว่าจริงๆยังไปต่อด้วยกันไหมใช่แต่ในในเชิงการกระทำนะแต่ในเชิงคำพูดคือไม่น่ารักเลยเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวโดอ่านฝั่งแฟนให้เรากันเนาะนะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าในช่วงพฤศจิกานี่เป็นอะไรที่ บางคนเจ้าชู้มากเลย ในความสัมพันธ์ เสน่ห์แรงมากเสน่ห์แรงมากๆเลย อืม มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหตุอีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่ทำให้ชาวธนูรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับคนรัก อืม ในบางคู่มันเป็นเรื่องของความใจร้อนเนาะ ที่แบบมีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าช่วงตุลาเนี่ยมันเป็นผลพวงเลยนะจากการที่แบบว่า แรกๆในระดับเบาๆมันเป็นเรื่องของการแกล้งกัน การที่แบบแหย่กันอะ แหย่ให้ยั่วโมโหเออยั่วโมโหแต่ทีนี้ดันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่โมโหจริงๆอืม เพราะเรามีความเอาแต่ใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงเออ มีความเอาแต่ใจอยู่แล้วแล้วเราอะต้องการให้คุณ take action อะไรกับเราเยอะอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วคุณยิ่งมาราดน้ำมันลงมาอีกอะ มันก็เลยแบบอืม ใช้ได้ทีเดียว เป็นความรักแบบ rock and roll นะจ๊ะ hardcore มากเลย ในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่ามีนะครับมีในเรื่องของการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นการที่แบบไปนะ มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่รับเลี้ยงนะครับ <laughs> อาจจะเป็น one night stand อะไรกับใครก็ได้เลยนะเออ ในช่วงธันวาเนาะ ธันวานี่ก็ต้องบอกว่ายังพราวอยู่นะครับแต่ในบางคู่มันเป็นในเรื่องของการที่ ใจร้อนทั้งในเรื่องในเรื่องความสัมพันธ์และผลประโยชน์ร่วมกันอืม มันก็ยังมีการกดดันกันอยู่เล็กๆอ่ะเออยังมีการกดดันกันอยู่เล็กๆเพราะว่าเราก็คาดหวังในในระยะยาวว่าคุณจะต้องเป็นแบบ เสาหลักของบ้านให้ฉันได้หรือเป็นการที่แบบเป็น ข้อท่อน้ำเลี้ยงเออ ขอใช้คำว่าท่อน้ำเลี้ยงให้ฉันได้อะไรบางอย่างเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของอ่ะมีการ support กันในเรื่องของการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องทำให้ได้อะต้องทำให้ได้เพราะว่าคุณจะแบบ อิเล็กเคขากับฉันไม่ได้อะประมาณนั้นเลยนะครับในช่วงธันวา เนาะ มาดูฝั่งแฟนนะแหมอ่านได้เร็วจังเลยพยายาม clarify ในช่วงตุลานะเพราะตุลาไม่ค่อยทำไม่ได้ทำสิบสองราศีให้เนาะ ซึ่งก็คิดว่าพฤศจิกานี่ก็อาจจะทำได้น้อยเหมือนเดิมต้องขออภัยนะครับแต่ก็พยายามอ่านให้แล้วนะให้ได้ดีที่สุดเนาะ มาดูฝั่งแฟนนะ ไพ่ดาบหมดเลย เออคงไม่ต้องพูดถึงในเรื่องคำพูดเนาะ <laughs> อย่างที่บอกว่าถ้ามีการมาทำให้รู้สึกว่ารักตัวเขามากๆอ่ะเขาเขา เขาไม่เอาเลยนะครับอืม บางทีอยากตัดปัญหาเลย บางคู่มีในเรื่องของการลงไม้ลงมือด้วยอันนี้ต้องระวังนะ อย่า อย่า อย่าใช้อารมณ์ต่อหน้ากันนะเออ เพราะ แรกๆอ่ะเขาอาจจะเป็นการเตือนก่อน สำหรับคนรัก คนรักช่วงสามเดือนนี้บอกเลยว่าอารมณ์ไม่ได้เลยคู่กรณีของชาวธนูในช่วงสามเดือนนี้คือไม่ได้เลยแล้วให้อยู่ด้วยกันอ่ะดู ดูไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตเออต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าอารมณ์ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แรกๆอ่ะเขาก็ยอมฟังนะ อารมณ์มันก็ยังแบบยังทู่ซีได้อยู่บ้างแต่ว่าเรื่อง ลึกๆนี่คือเป็น เป็นไฟเออร์ออกมาเลย <laughs> ซึ่งมันจะชัดมากในช่วงตุลาถ้ายังเป็นเหมือนเดิมอยู่ สัญญาณเตือนจะไม่มาแล้วอาจจะโพ่งได้เลยอืม แรงมาก <laughs> แรงมากจริงๆ บทสรุปเนาะ กรณีที่หนึ่งก่อนนะกรณีที่หนึ่งคือ มันเป็นในเรื่องของการที่คนใดคนหนึ่งอะ ยังติดชิลอยู่เลยยังติดชิลอยู่เลยเพราะอะไรมันเหมือนกับว่าอยากลองผิดลองถูกในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นการที่แบบติ้งต่างขึ้นมาว่าเออถ้าไม่ทำแบบนั้นบ้างอาจจะเป็นยังไง ลองดีอืม <laughs> ใช้คำว่าลองดีได้เลยแหละเออ หารู้ไหม พร้อมฟาดมากเลยอะ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์คือพร้อมฟาดมากเลยอะ <laughs> อยากลองดีใช่ไหมได้จัดให้ ในอีกกรณีหนึ่งเนาะก็ต้องบอกว่า ไม่ลดความพราวเลยอะบทสรุป อีกกรณีหนึ่งคือ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี่เป็นอะไรที่แบบซื้อกินก็ได้เปิดฮาเลมก็ดี อยากอยู่แบบเนี้ยเออ ซึ่ง อาจจะทำคนที่ทำตัวไม่น่ารักอาจจะใช้เผลอใช้แบบ ความรุนแรงได้เลยนะในบางถ้าเกิดไม่ยอมสมยอมไปกับเขาอะเออ เผลอใช้ความรุนแรงได้เลยอย่างที่บอกเนาะแต่ถามว่าเขาจะเลือกเวในที่แบบคุณและเขา ไม่ใช่ไม่ใช่คุณอะเขาเท่านั้นที่สบายใจ นะครับต้องบอกก่อนเลย กรณีที่สามเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบทสรุปคือเขาอะพยายามที่จะอืม อย่างที่บอกว่าเขาอยากอยู่รวมรวมมาก เขาอาจจะมีพื้นสเปซของเขาด้วยนะเพื่อที่ว่าเอาจะไปทำอย่างอื่น ซึ่งถามว่าการดูแล take care ความสัมพันธ์มันก็ยังไปได้เรื่อยๆเลยแต่เพียงแต่ว่า ยิ่งไปรัดตัวเขาอย่างที่บอกว่าเขาก็จะกลายเป็นเขามี space กับคุณทันทีประมาณนั้น คนโสดเนาะคนโสดสนิทนี่ต้องบอกก่อนว่าโสดสนิทนี่เหมือนกับอืม โอ้คนที่เข้ามาช่วงนี้ในช่วงสามเดือนนี้โดไม่อยากรับให้รับเข้ามาเลยอะ <laughs> ชาวธนูนะ สังหรณ์ใจว่าคุณจะเสียตัวจังเลย <laughs> เออสังหรณ์ใจว่าคุณจะเสียตัวจังเลยโดยเฉพาะในช่วงพฤศจิกาเนาะ หรือเป็นการที่แบบคุณน่ะคิดจะอืม ไม่ได้มากับการที่มีอะไรกับใครเลยอะเออ ปล่อยตัวมาก ในช่วงตุลามันยังดีหน่อยตรงที่ว่าอ่ะคุณเข้ามาจีบฉันก็ มาเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้พร้อมในเรื่องของการที่จะไปต่ออะไรกับกับใครในความสัมพันธ์นะ ถ้ายังไม่พร้อมเนาะ ปฏิเสธให้เป็นเถอะอืมแต่ถ้าไม่คิดจะปฏิเสธก็เอาเลยดูไม่ได้ห้าม ดูให้ทางเลือกทุกท่านเสมอนะครับอืม ในช่วงธันวามันเหมือนกับว่าคุณจะโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้นเหมือนกับว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของงานงานเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยในชีวิตมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเอาพูดตรงๆคนที่เข้ามาไม่โอเคเลยบางคนมีปัญหาในเรื่องของคนเก่าๆบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอ่ะลูกติดหรืออะไรเงี้ยมาด้วย หรือเป็นการที่บางทีอ่ะยังรึงรังกับความสัมพันธ์เดิมๆที่บางทีเขาก็ไม่รู้จะปล่อยเขาได้เมื่อไหร่ซึ่งถามว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ๆอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นะในขณะที่ยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวเป็นตนนะหรือบางทีเขาพยายามรวบรัดตัดตอน ใช้คำว่าขืนใจได้ไหมอ่ะได้ <laughs> อืมมีนะไม่ใช่ไม่มีอืม อารมณ์แรงมาก ชาวธนูอาจจะเสียตัวก็ในช่วงสามเดือนนี้แหละ รู้จักทางหนีทีไล่นะครับ ต้องบอกก่อนเลย มันมีผลต่อความปลอดภัยบางอย่างในชีวิตไง เออ คือถ้าคุณไม่พร้อมก็อย่าไป แต่ถ้าพร้อมก็แล้วแต่คุณน่ะ <laughs> เท่านั้นเลย โสดที่มีคนเก่านี่ก็ต้องบอกว่าคาดหวังในเรื่อง นั่นแหละ เรื่องบนเตียงอย่างว่าเราก็อาจจะไปอาจจะไม่ได้ดีทุกคน แรกๆเข้ามาทรงดีนะ แรกๆเข้ามาทรงดี แต่หลังๆมาแบบช่วงพอต่อเขาพฤศจิกา ซึ่งจะเริ่มแล้วเนี่ย ไม่โอเคเลยกับการที่โดไม่แนะนำแล้วกัน อ่ะ เพราะเชื่อว่าลูกดวงหรือคนที่เข้ามาดูช่องโดอ่ะ มีวิจารณญาณดีพอ อืม อาจจะดีกว่าโดด้วย นะครับ ในการที่จะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนาะ เออ อาจจะมีเรื่องหึงหวงกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคือเหตุเกิดเห็นคุณไปเริ่มต้น chapter อะไรใหม่ๆกับใครนี่ก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตในเรื่องของการที่แบบ ก็จะฟาดได้ทั้งคุณแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณได้เลย โอ้โห <laughs> แรงอยู่นะ แรงมากเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ ประมาณนั้นเลย อ่ะ ไพ่ Oracle สี่ใบเนาะ อยากบอกอะไรทั้งคนมีคู่และคนโสดบ้าง Fate Approach อย่างที่อย่างแรกก่อนเลย เอ่อ เลือกความสัมพันธ์ที่ทั้งคนมีคู่และคนโสดเนาะ เลือกความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันสดใสอะ มันไม่ทำให้คุณต้องมานั่งแบบ อะไรวะ อืม อีกแล้วเหรอ อืม หรือเจอแต่แบบนี้เหรอ อะไรเงี้ย เลือกความสัมพันธ์ที่ถ้า ถ้ารู้สึกว่าการที่คนเข้ามาในช่วงสามเดือนนี้ไม่ work เนาะ หรือแม้กระทั่งการอยู่ด้วยกันกับแฟนในเรื่องของความใจร้อนหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันไม่ work เนาะ การอยู่กับตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด อืม การอยู่กับตัวเองมันทำให้เราตกผลึกอะไรในบางอย่างได้ด้วยซ้ำ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ Inner Truth อยากให้ความสัมพันธ์ไปทางไหน เลือกได้เองเลยครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยเหมือนกัน อืม หน้าไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะ ทั้ง Oracle แล้วก็ Tarot เพียงแต่ว่าคุณจะเลือกให้ถูก อยู่ที่ตัวคุณ โดยให้ได้แค่ข้อมูล อยากเลือกความสัมพันธ์ที่ดี มันเหมือนกับการเลือกทานอาหารเลยนะ เออ อยากทานอาหารที่กินกี่ทีก็ไม่รู้สึกผิด เลือกทางที่สบายใจ คุณเลือกเองได้เลย แต่อยากเลือกอะไรที่แซ่บๆ อืม ซึ่งของแซ่บมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆ อืม แต่แซ่บครั้งเดียวแล้วแบบ กระเทือนตับไตไส้พุงก็แล้วแต่คุณเลยครับ Love Matters การสื่อสารเนาะ เน้นย้ำ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ การสื่อสารในที่ที่แบบ ลดแรงปะทะเออเพราะอะไร ลดแรงปะทะ ลดแรงปะทะได้ก็จะดี <laughs> ขออภัยนะครับ ลดแรงปะทะได้ก็จะดีเพราะว่าช่วงนี้คู่กรณีคุณทั้งคนโสดและคนมีคู่ไม่ work เลยอืม ไม่อยากให้เห็นใครลงไม้ลงมือเนาะ แล้วใบสุดท้ายเนาะ เอ่อ Wonderful Quest มันเป็นในเรื่องของการที่ ค่อยๆอ่ะค่อยๆ ทำให้มันหวานโดยที่เราไม่ต้องลงไม้ลงมือ ลงจิตลงใจกับการที่แบบว่าจะต้องแบบพัฒนากับคนนี้จะต้องปักหลักปักธงที่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยการที่แบบ บังคับขู่เข็นกันอะเออ ไม่ควรเนาะ ทำให้มันรู้สึกว่า เป็นความ smooth ในชีวิตคู่ดีกว่าอย่าใจร้อนค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เวลากับเขาให้มากถ้าเขายังอยากพัฒนากับความสัมพันธ์กับเราจริงๆอ่ะ ให้เวลากันละกันให้เวลาตัวเองด้วยให้เวลาคนที่เรารักเราแคร์ด้วยในความรู้สึก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่งั้นมันไปต่อกันยากค่ะมันไม่รู้จะเอาตรงไหนมาไปต่อด้วยกันเลยนะครับขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวธนูเนาะนะครับมีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างเนาะก็ต้องบอกว่ามีชาวมิถุนชาวมังกรชาวกุมชาวกัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลชัดมากแล้วก็ชาวพิจิกนะครับที่จะมีผลในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวธนูเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวธนูนะครับมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจกับเราด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ